มาครับวันนี้ช่างกุญแจชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็น Mini R56 นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า กุญแจดอกเดียวนะครับ มีกุญแจแต่ไม่สามารถใช้รีโมทได้ และที่สำคัญนะครับกุญแจดอกนี้ สล็อตกว่าจะสตาร์ทติดหรือ on ได้เนี่ยค่อนข้างใช้เวลาสล็อต 2-3 ครั้งนะครับ ซึ่ง มีปัญหาในการใช้งานนะครับช่างกุญแจเอชินวิ่งมาโปรแกรมดอกใหม่นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบเราจะทดสอบให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับในเรื่องของสตาร์ทและระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ซึ่งตัวเดิมนั่นแหละ channel มันก็ผิดแล้วครับ 315 ตัวนี้ 868 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการใช้งานผิดแน่นอนนะครับ แต่ช่างกุญแจชินวิ่งมาแก้ไขงานนะครับ โปรแกรมดอกใหม่ให้ใช้งานได้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือท่านได้ใช้รถคันที่หรูหรางามนะครับ สวยงามครบทุกฟังก์ชันนะ ถอดเข้ามาก่อนเลยเดินเข้ามาครับ ตัวเดิมนี่ไม่ต้องพูดกดไม่ได้นะครับตัวใหม่แล้ว ล็อกนะครับได้ยินเสียงไหมนะครับ กดล็อกไฟขึ้นนะครับ โอ้แน่นอีกทีนึง นะครับ ล็อก กดล็อกนี่มา test สตาร์ทการเดินมาทางนี้เลยครับ เราจะเปิดนะครับ โอ้โหค่อนข้างยากกดล็อกก่อน ปึ๊บมา ประตูก็ยังตรวจสอบไม่สนิทนะครับ โอเค เข้ามานะครับปิดประตูก่อนนะครับสลัดเข้าไป ตรงนี้นะครับสลัดที่เดียวดูด้วยนะครับ IT on เครื่องฟิตสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์ในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ นะครับ Mini R56 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวเดิมนะครับให้ได้ดูนะครับสลัดเข้าไปเนี่ย กว่า จะดูดนะครับ ค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยแต่ก็สตาร์ทได้เหมือนกัน นะครับ แต่ก็ไม่ smooth ในการใช้งานก็เก็บไว้เป็นอะไหล่ในการใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวประตูหน่อยครับ โอเค ก็เป็นอันว่า สมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Mini R6 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจโทรมาครับ 0838978964 นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สามารถติดต่อช่างกุญแจชินมาได้นะครับ ตามที่บอกไปดังกล่าว 0838978964 ขอบคุณครับ